บอกว่าปีนี้ ปีก่อนหน้านี้เป็นปีที่ดีของคุณมาพอสมควรเลยคุณ ดวงหรือว่าความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยค่อนข้าง เรียกว่าเป็นที่อิจฉาของหลายๆราศีเลยทีเดียวนะครับมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างสบายขึ้น ได้ใช้ปฏิภาณไหวพริบของตัวเองมากขึ้นในการคุยในการแก้ปัญหาหรือการจัดการต่างๆแล้วก็ตัวเองก็มีเสน่ห์ในปีที่ผ่านมาด้วยพอมาในปีนี้นะครับ มีบางอย่างมันชะลอตัวลง เป็นลักษณะที่มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบางอย่างแต่ว่าเราก็เหมือนกับพยายามแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงปัญหาหรือว่าจัดการปัญหาแต่ว่ามันอาจจะค่อยๆรอการคลี่คลายของปัญหานั้นด้วยนะครับ ในเรื่องของการเงินมีความคล่องตัวดีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้เงินใหม่อื่นๆเข้ามาเติมเต็มเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับในช่วงของกลางปีเป็นต้นไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาเรื่อยๆหมายถึงว่ามีสิ่งต่างๆที่มันเหมือนกับให้แก้ไขรายวันแบบค่อยเป็นค่อยไปใช้ชีวิตชิลๆสโลไลฟ์ไปแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่ ในช่วงปลายปีก็จะมีข่าวดีขึ้นมาอีกนะครับอะไรที่มันเคยเสียไปแล้วมันจะกลับคืนมาผลดีต่างๆจะกลับคืนมาอีกนะแล้วก็ในสิ่งที่คนอื่นเขามองมาที่ชาวราศีพิจิกนะครับก็จะมองว่า เหมือนคุณ อยู่เรื่อยๆชิวๆนะครับอยู่แบบไม่ได้โดนปัญหารุมเร้าอะไรแต่ว่าคุณกลับรู้สึกว่ามันหงุดหงิดใจอ่ะมันไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจสักเท่าไหร่มันมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นอยู่ในใจนะครับแล้วก็ในความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณเหมือนกับเป็นคนที่กำลังให้การช่วยเหลือคนอื่นอยู่เป็นช่วงเวลาของการที่แบบแบ่งปันความดีๆความอะไรดีๆในตัวเองเนี่ยให้กับคนอื่นอยู่ซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยก็จะบอกว่าให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยคือบางอย่างเนี่ยมันไม่เป็นอย่างใจมากนักบางอย่างคุณก็คิดแผลงๆเป็นปีที่คุณอาจจะแบบเหมือนคิดอะไรแปลกๆทำอะไรแปลกๆจนแบบคนอื่นงงว่าเอ้ยทำอย่างนี้ทำไมนะครับก็พยายามอยู่ในกรอบนิดนึงนะครับ จะอยู่ในกรอบไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ชีวิตดีแล้วมันเบื่อ มันชอบหาเรื่องอะไรเข้ามาให้ตัวเองนะครับในปีนี้เนาะ โดยเรื่องของการงานนะครับจะบอกว่าปีนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าการงานก็ดีเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีอะไรที่ยากเกินไปแล้วก็มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างความวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากตัวเองแหละเป็นต้นเหตุของการสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นด้วยความคิดแผลงๆแปลกๆนั้นน่ะแล้วก็พอสร้างก่อเรื่องเสร็จแล้วตัวเองชิ่งเนี่ยมันอะไรเนี่ย <laughs> คือเรื่องการเงินนะครับการเงินก็คือ เราทำไว้ได้ดีเราทำไว้ได้ดีการเงินดีแล้วก็มันกลายเป็นว่า สิ่งที่เรากำลังรอมันก็จะได้ผลกลับคืนมาในอนาคตด้วยนะครับเรื่องของความรักถ้าสำหรับคนที่โสดอยู่นะครับก็จะบอกว่า คนอื่นเขารอเรานะ คนอื่นเขารอเราเพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอเขาเข้ามาความสัมพันธ์มันกำลังจะดีแล้วเราถอยห่างออกไปนะครับแล้วเขารอ กลายแล้วมันก็ เหมือนกับว่ามาหายหายอ่ะ ทำไมแปลกจังเลยล่ะ พิจิกเป็นอะไรกันเนี่ยช่วงนี้ฮะ ถ้าสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับคนที่มีคู่แล้วก็คือพยายาม take care ดูแลครอบครัวของตัวเองได้ดีทำได้ดีนะครับแล้วก็บางอย่างก็รู้สึกเบื่อเบื่อมันเหมือนชีวิตดีจนเบื่อ งงไหมล่ะ ชีวิตดีจนเบื่อแล้วชอบหาเรื่องอะไรขึ้นมาให้มันมีสีสันกับชีวิตของตัวเองขึ้นมาด้วยนะครับ เรื่องของสุขภาพไม่ได้มีอะไรเลยสุขภาพก็ค่อนข้างโอเคดีนะครับก็หาเวลาไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาสร้างความแปลกใหม่ให้กับตัวเองบ้างนะครับมันเหมือนจำเจอะทุกอย่างมันดูแบบเรื่อยๆชิลๆจนเบื่อจนแบบอะไรเงี้ยคือแบบไปหาอะไรที่มันตื่นเต้นให้กับตัวเองให้มีการผจญภัยบ้างนะครับแต่ก็อย่าเยอะเกินไปไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรกับร่างกายของตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะครับในเดือนมกรานะครับตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยก็คือเหมือนมีอะไรต่างๆเข้ามาให้เลือกเข้ามาให้ทำหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเราอาจจะ เป็นคนเลือกนะครับเหมือนเป็นคนคุมเกม <coughs> โทษครับเป็นคนคุมเกมในทุกสถานการณ์นะครับแล้วก็พอมาในเดือนกุมภามีนาช่วงนั้นอารมณ์อาจจะหงุดหงิดฉุนเฉียวหน่อยคำพูดระมัดระวังคำพูดของตัวเองสักหน่อยนะครับแล้วก็พอเดือน เมษาเนี่ยก็ เรียกว่าชีวิตชิลๆเรื่อยๆสบายๆมีเรื่องของ ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งในชีวิตส่วนตัวของตัวเองนะครับมันเหมือนกับว่าชีวิตเรื่อยๆสบายๆพอเดือน พฤษภามีเรื่องที่จะขัดใจเข้ามานะครับเรื่องบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของมือที่3หรือว่าอะไรเงี้ยเข้ามาก็พยายามเคลียร์ให้ได้นะครับแล้วก็มันจะเริ่มเคลียร์ได้มันจะโอเคขึ้นในเดือนมิถุนาพฤศจิกมิถุนากรกฎาสิงหานะครับชีวิตมีความมั่นคงดีการงานเติบโตดีนะแล้วก็อาจจะเหนื่อยเรื่องของการงานหน่อยในเดือน สิงหากันยาเนี่ยระวังสุขภาพด้วยอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับ แล้วก็เดือนตุลาเนี่ยเราได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนอื่นดีชีวิตดี ความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะครับมันก็เติบโตขึ้นพฤศจิกาก็ดีธันวาก็ดีจริงๆชาว ราศีพิจิกเนาะจะว่าไปคือชีวิตก็ค่อนข้างดีอ่ะ ดีจนน่าเบื่อ น่าอิจฉาไหมดีจนน่าเบื่อ แกล้งหน่อยดีไหม <laughs> ดีจนน่าเบื่อจนกลายเป็นว่าชอบหาเรื่องให้กับตัวเองนะครับหาเรื่องนู่นนี่นั่นชีวิตน่าเบื่อเกินไปต้องหาความท้าทายกับตัวเองบ้างก็ลองดูว่าจะ อะไรยังไงมันมีเกณฑ์ของการที่จะแบบไปผจญภัยไปเจอนู่นนี่ใหม่อะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะช่วงกลางปีจะมี ความตื่นเต้นเกิดขึ้นไปปาร์ตี้หรือว่าการ มีข่าวดีขึ้นมาทำให้ชีวิตเหมือนกระปรี้กระเปร่าเพิ่มมากขึ้นคราวนี้เรามาดูในเรื่องของดวงดาวกันบ้างนะครับชาวราศีพิจิกเนาะก่อนหน้านี้ปี67นะครับราศีพิจิก ดาว พฤหัสบดีเล็งลัคนาของตัวเองแปลว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีมามากทีเดียวนะครับอยู่ไปจนถึงกลางปีเลยเดือนพฤษภาเนาะแล้วก็เชื่อว่าต้นปียังประสบความสำเร็จหลายๆอย่างกับชีวิตอยู่ชีวิตง่ายราบรื่นพอมาตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะนั่นหมายถึงว่าอาจจะเกิดเรื่อง อะไรก็คือหาเรื่องใส่ตัวเองนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ภพมรณะตอนนั้นคือหาเรื่องเข้าตัวเองหาเรื่องเดือดร้อนให้กับตัวเองตัวเองแหละเอามานะแล้วก็ คราวนี้มา ดาว ราหูกับดาวเสาร์ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงในเดือนพฤษภาเหมือนกันเนาะแต่ว่าในภพที่สลับกันอันนี้ก็อยู่ในเรื่องของความรักตนุกนุภาษาพันธุเรื่องของความมั่นคงของชีวิตก็คือมันเหมือนบางทีเบื่อบ้านอ่ะเบื่อบ้านหรือเบื่อที่อยู่อาศัยของตัวเองพอช่วงปลายปีดาวราหูสลับเข้ามา กลายเป็นว่าเราจะเปลี่ยนที่อยู่หรือว่าเปลี่ยนที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนให้กับตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้เบื่อไม่ให้เครียดนะครับ อันเนี้ยก็เรียกว่าหาความท้าทายให้กับชีวิตของตัวเองเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการขับรถขับราด้วยนะครับบางครั้งมันคึกคะนองมากเกินไปตอนนี้มันดาวราหูอยู่ใน ภพของความคึกคะนองนะครับก็คือมันอาจจะคึกคะนองมันเหมือนกับว่าชีวิตเราดีมาเรื่อยๆแล้วก็แบบหาอะไรตื่นเต้นให้กับตัวเองนะครับ กล้าเสี่ยงกล้าทำอะไรมากขึ้นก็ดูแลตัวเองดีๆนะอย่าให้มันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเกิดผลเสียกับร่างกายครับ